จะเป็นอย่างไรถ้าหมอจะบอกคุณว่าอาหารทะเลที่คุณทานอยู่โดยคิดว่าดีต่อสุขภาพจริงๆแล้วกำลังขัดขวางไม่ให้เลือดไปเลี้ยงส่วนที่สำคัญที่สุดของร่างกายคุณและที่แย่ไปกว่านั้นมันอาจกำลังทำลายความสามารถในการรับรู้ถึงความสุขการเชื่อมต่อกับคู่ของคุณ และสมรสภาพความเป็นชายที่คุณเคยเป็นอย่างช้าๆหมอพูดจริงนะคะเพราะในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาหมอได้เห็นปัญหาการไหลเวียนโลหิตในกลุ่มผู้ชายสูงวัยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและในหลายๆกรณีมันก็มาจากสิ่งที่อยู่บนจานอาหารเย็นนั่นเองหมอชื่อแพทย์หญิงพิมพ์ลดาค่ะเป็นเวลากว่า สามสิบ ปีแล้วที่หมอได้ช่วยเหลือผู้ชายหลายพันคนในวัย หกสิบ เจ็ดสิบ ปีและมากกว่านั้นให้กลับมามีสุขภาพที่ดีความมีชีวิตชีวาและความแข็งแกร่งในเรื่องส่วนตัวได้อีกครั้งโดยไม่ต้องพึ่งพายาเม็ดการฉีดยาหรือวิธีแก้ปัญหาระยะสั้น และวันนี้หมออยากจะแบ่งปันบางสิ่งที่หมอเชื่อว่าผู้ชายทุกคนที่อายุเกิน หกสิบ ปีสมควรที่จะได้รู้มีอาหารทะเลจากธรรมชาติชนิดหนึ่งที่มักถูกมองข้ามหรือแม้กระทั่งไม่ได้รับความสนใจ ซึ่งได้รับการพิสูจน์ทางคลินิกแล้วว่าช่วยฟื้นฟูการไหลเวียนของเลือดซ่อมแซมสุขภาพของหลอดเลือดแดงและจุดประกายความสัมพันธ์ใกล้ชิดได้อย่างเป็นธรรมชาติอ่อนโยนและมีประสิทธิภาพแต่ส่วนที่แปลกคือในขณะที่ผู้ชายส่วนใหญ่กำลังกินกุ้งปูอัดหรือหอยเชลล์โดยคิดว่าพวกเขากำลังทำสิ่งที่ถูกต้องแต่จริงๆแล้วพวกเขากำลังทำลายระบบต่างๆที่สนับสนุนการไหลเวียนโลหิตและความต้องการทางเพศ ดังนั้นในวิดีโอนี้หมอจะพาคุณไปรู้จักกับอาหารทะเลที่แย่ที่สุด สาม ชนิดที่ทำลายหลอดเลือดของคุณอย่างเงียบๆและจากนั้นจะเปิดเผยอาหารทะเลที่ทรงพลังหนึ่งชนิดที่ช่วยสนับสนุนไนตริกออกไซด์เยียวยาผนังหลอดเลือดด้านใน และช่วยฟื้นฟูความแข็งแกร่งและความใกล้ชิดที่คุณคิดว่าหายไปตลอดกาลก่อนที่เราจะเริ่มอย่าลืมกดปุ่มติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพที่ได้รับการสนับสนุนจากวิทยาศาสตร์ซึ่งออกแบบมาเพื่อช่วยให้ผู้ชายอายุเกิน หกสิบ ปีรู้สึกแข็งแรงมั่นใจและเชื่อมต่อได้อีกครั้ง และถ้าข้อความนี้โดนใจคุณพิมพ์หนึ่งในช่องความคิดเห็นถ้าไม่พิมพ์ศูนย์และบอกหมอว่าคุณอยากฟังเรื่องอะไรเพิ่มเติมความคิดเห็นของคุณช่วยให้หมอสร้างสรรค์เนื้อหาเพื่อคุณได้ดียิ่งขึ้นค่ะเอาล่ะค่ะ เรามาเริ่มกันที่ความจริงที่ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่เคยได้ยินจากแพทย์ของพวกเขากันเลย เหตุผลที่แท้จริงว่าทำไมพลังงานสมรสภาพและการไหลเวียนโลหิตถึงลดลงอย่างรวดเร็วหลังอายุ หกสิบ มันไม่ใช่แค่ความชราภาพเท่านั้นมันคือการเสื่อมสลายอย่างเงียบๆและต่อเนื่องที่เกิดขึ้นภายในหลอดเลือดแดงของคุณและถ้าเราไม่จัดการกับมันจะไม่มีอาหารเสริมหรือยาใดๆที่จะทำงานได้อย่างเต็มที่ดังนั้นก่อนอื่นเรามาพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆกับการไหลเวียนโลหิตของคุณ และทำไมวิกฤตนี้ถึงพบได้บ่อยกว่าที่คุณคิดอีก วิกฤตการไหลเวียนโลหิตที่ไม่มีใครพูดถึงหลังอายุ หกสิบ หมอยังจำสีหน้าของคุณสมชายได้ดี เขาเป็นคนไข้ของหมออายุ หกสิบเจ็ด ปี เกษียณแล้วยังกระฉับกระเฉง และมีความคิดเฉียบแหลมเหมือนเคย แต่เขาเดินเข้ามาในห้องทำงานของหมอด้วยท่าทางที่พ่ายแพ้คุณหมอครับ เขาพูด ผมไม่เข้าใจเลย ผมกินอาหารดีขึ้น เดินทุกวัน แต่ก็ยังรู้สึกเหนื่อยๆและในห้องนอนมันก็ไม่เหมือนเดิม สิ่งที่คุณสมชายกำลังประสบอยู่นั้น เป็นสิ่งที่หมอเห็นบ่อยครั้งมาก แต่กลับแทบไม่มีใครพูดถึงมันอย่างเปิดเผย มันไม่ใช่ปัญหาเรื่องฮอร์โมน เทสโทสเตอโรน ไม่ใช่แค่เรื่องของอายุ แต่มันคือวิกฤตการไหลเวียนโลหิต หลังอายุ หกสิบ ปี หลอดเลือดแดงของคุณ ซึ่งเป็นทางหลวงที่ลำเลียงเลือดที่ให้ชีวิตไปยังหัวใจสมองและใช่ค่ะไปยังส่วนที่ส่วนตัวที่สุดของคุณ เริ่มตีบและแข็งตัวไนตริกออกไซด์ซึ่งเป็นโมเลกุลที่สั่งให้หลอดเลือดของคุณขยายตัว เพื่อให้เลือดไหลเวียนได้อย่างอิสระ ลดลงมากถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผลที่ตามมาคือออกซิเจนน้อยลง การส่งสารอาหารน้อยลง การ และการไหลเวียนของเลือดที่ไม่ดี ในบริเวณที่สำคัญที่สุด คุณอาจรู้สึกเย็นที่มือและเท้า คุณอาจสังเกตเห็นความเหนื่อยล้าที่กาแฟก็ช่วยไม่ได้ และเมื่อถึงเวลาสำหรับความใกล้ชิด ร่างกายของคุณก็ไม่ตอบสนองเหมือนที่เคยเป็นมา นี่ไม่ใช่ความล้มเหลวของจิตใจหรือความเป็นชาย แต่มันคือชีววิทยา แต่ส่วนที่น่าให้กำลังใจคือเมื่อเราเข้าใจสาเหตุแล้ว เราก็สามารถลงมือแก้ไขได้ หลอดเลือดของคุณสามารถฟื้นฟูได้ ระดับไนตริกออกไซด์ของคุณสามารถเพิ่มขึ้นได้ และความสัมพันธ์ใกล้ชิดของคุณก็สามารถกลับคืนมาได้ด้วยการเปลี่ยนแปลงที่ถูกต้อง แต่ก่อนอื่นคุณต้องรู้ว่าอะไรที่กำลังทำให้สถานการณ์แย่ลง เพราะสำหรับผู้ชายหลายคนความเสียหายไม่ได้มาจากอายุเพียงอย่างเดียว แต่มันมาจากอาหารทะเลที่พวกเขาเชื่อใจ เรามาพูดถึงอาหารทะเลที่พบบ่อยที่สุด สาม ชนิดที่ทำลายการไหลเวียนโลหิตในผู้ชายสูงวัยอย่างเงียบๆ และทำไมการปรุงอาหารเหล่านี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนที่ร่างกายของคุณรอคอยอยู่อ๋อ อาหารทะเล สาม ชนิดที่ทำลายการไหลเวียนโลหิต ซึ่งผู้ชายสูงวัยส่วนใหญ่ยังคงกินอยู่ เมื่อหมอเริ่มศึกษาความเชื่อมโยงระหว่างอาหารกับสุขภาพหลอดเลือดของผู้ชายครั้งแรก หมอยอมรับว่าแม้แต่ตัวหมอเองก็ประเมินค่าพลังของอาหารบางชนิดต่ำเกินไป ว่ามันสามารถฟื้นฟู หรือทำลายการไหลเวียนโลหิตได้มากเพียงใด เช่นเดียวกับพวกคุณหลายๆคน หมอเคยคิดว่าอาหารทะเลส่วนใหญ่ดีต่อสุขภาพทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นไขมันต่ำโปรตีนสูงเต็มไปด้วยแร่ธาตุดูเหมือนจะเป็นตัวเลือกที่ปลอดภัย แต่ความจริงก็คืออาหารทะเลยอดนิยมบางชนิดที่เสิร์ฟให้กับผู้ใหญ่สูงวัยในปัจจุบัน จริงๆแล้วกลับให้โทษมากกว่าให้คุณ หมอจำคนไข้คนหนึ่งชื่อคุณเกรียงไกรได้ เขาอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี เป็นพ่อม่าย และเพิ่งเริ่มออกเดทอีกครั้ง เขาบอกหมอว่าคุณหมอครับผมทำทุกอย่างถูกต้องแล้วนะ ผมเลิกบุหรี่ ควบคุมน้ำตาล และกินอาหารคลีน ผมกินกุ้งสัปดาห์ละ สาม ครั้งเพราะเขาว่ามันดีต่อสุขภาพ แต่เมื่อหมอดูผลเลือดของเขา ค่าคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี แอล ดี แอล ของเขาสูงขึ้น ความดันโลหิตของเขาก็ค่อยๆสูงขึ้น และตัวชี้วัดการไหลเวียนโลหิตของเขา แสดงสัญญาณเริ่มต้นของภาวะเซลล์บุผนังหลอดเลือดทำงานผิดปกติตอนนั้นเองที่หมอรู้ว่าเราต้องมาดูอย่างละเอียดว่าจริงๆแล้วเกิดอะไรขึ้นบนจานอาหารของเขา มาเริ่มกันที่กุ้ง มันเป็นหนึ่งในอาหารทะเลที่มีการบริโภคมากที่สุดในประเทศไทย โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงวัยที่เชื่อว่าเป็นโปรตีนไขมันต่ำและดีต่อหัวใจ แต่สิ่งที่หลายคนไม่รู้ก็คือกุ้งมีคอเลสเตอรอลในอาหารสูงเป็นพิเศษ ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัมในปริมาณเพียง สาม ออนซ์ประมาณ แปดสิบห้า กรัมนั่นมากกว่าครึ่งหนึ่งของปริมาณที่แนะนำต่อวันในมื้อเดียว สำหรับผู้ชายที่อายุน้อยกว่า มีตับที่แข็งแรง และหลอดเลือดที่ยืดหยุ่น ผลกระทบอาจมีน้อย แต่สำหรับผู้ชายอายุเกิน หกสิบ ปี ซึ่งกระบวนการจัดการคอเลสเตอรอลช้าลง และความยืดหยุ่นของหลอดเลือดแดงลดลง นั่นเป็นการผสมผสานที่อันตราย เมื่อเวลาผ่านไป คอเลสเตอรอลส่วนเกินนี้จะไปสะสมเป็นคราบพลัก ทำให้หลอดเลือดของคุณแข็งตัวและขัดขวางการไหลเวียนโลหิตในจุดที่คุณต้องการมันมากที่สุด นั่นคือหัวใจ สมอง และใช่ค่ะความสัมพันธ์ใกล้ชิดของคุณ แต่คอเลสเตอรอลไม่ใช่ปัญหาเดียว กุ้งยังมีโปรตีนที่เรียกว่าโทโรโปไมโอซิน ซึ่งจะย่อยยากขึ้นเมื่อเราอายุมากขึ้น นั่นคือเหตุผลที่ผู้ชายในวัย หกสิบ และ เจ็ดสิบ ปีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ เริ่มมีอาการแพ้อาหาร ทะเลเปลือกแข็งอย่างกระทันหัน ทั้งที่ไม่เคยเป็นมาก่อน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ระบบภูมิคุ้มกันของคุณจะไวต่อสิ่งกระตุ้นมากขึ้นตามอายุ และโทรโปไมโอซินสามารถกระตุ้นการอักเสบในลำไส้ หรือแม้กระทั่งปฏิกิริยาภูมิแพ้ทั่วร่างกายได้ ที่แย่ไปกว่านั้น กุ้งส่วนใหญ่ที่ขายในซูเปอร์มาร์เก็ตทุกวันนี้ เป็นกุ้งเลี้ยงจากฟาร์มในต่างประเทศที่มียาปฏิชีวนะ อย่างออกซีเตตราไซคลินใช้อยู่เป็นประจำ ยาปฏิชีวนะที่ถูกห้ามใช้ในหลายประเทศ แต่ยังคงพบได้ในสินค้านำเข้าสารตกค้างเหล่านี้สามารถรบกวนจุลินทรีย์ในลำไส้ของคุณเพิ่มการอักเสบ และแม้กระทั่งทำให้การผลิตฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนของคุณอ่อนแอเมื่อเวลาผ่านไป ต่อมาคือปูอัด หรือที่เรียกว่าซูริมิ มันดูเหมือนปู มีกลิ่นคล้ายปูเล็กน้อย แต่มันคือเนื้อปลาบดที่ผ่านกระบวนการอย่างหนักผสมกับน้ำตาล แป้งโซเดียม และสารปรุงแต่งรสชาติเทียม ปูอัดหนึ่งหน่วยบริโภคอาจมีโซเดียมมากกว่า เจ็ดร้อย มิลลิกรัม ซึ่งเป็นภาระมหาศาลสำหรับไตที่อาจทำงานช้าลงอยู่แล้วสำหรับผู้ชายที่มีภาวะความดันโลหิตสูงแม้เพียงเล็กน้อย นี่อาจทำให้ความดันโลหิตพุ่งสูงขึ้นอย่างรุนแรงบูมิลลิรีมิลลิรีมา เกิดภาวะบวมน้ำและพลังงานตกฮวบได้ และอย่าลืมผลกระทบต่อน้ำตาลในเลือด การศึกษาในปี สองพันยี่สิบ พบว่าปูอาจเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดได้เร็วเกือบเท่ากับขนปังขาว หากคุณกำลังต่อสู้กับภาวะก่อนเบาหวานหรือภาวะดื้อต่ออินซูลิน ซึ่งผู้ชายสูงวัยจำนวนมากเป็นอยู่ สิ่งนี้อาจทำให้ระดับพลังงานขึ้นขึ้นลงลง น้ำหนักเพิ่มขึ้นบริเวณหน้าท้อง และเกิดความเสียหายต่อระบบเผาผลาญ ซึ่งส่งผลเสียต่อการไหลเวียนโลหิตโดยตรง แต่อาหารทะเลที่ทำให้คนไข้ของหมอส่วนใหญ่ประหลาดใจที่สุด คือหอยเชลล์มันดูบอบบาง สวยงาม และพบได้ในเมนูร้านอาหารหรูแทบทุกแห่ง แต่ภายใต้ผิวสีน้ำตาลทองที่น่ารับประทานนั้น มีภัยคุกคามที่ซ่อนอยู่ นั่นคือแคดเมียม หอยเชลล์ก็เหมือนกับหอยชนิดอื่นๆ แต่ ที่กินอาหารโดยการกรองจะสะสมโลหะหนักจากมหาสมุทร โดยเฉพาะแคดเมียม ซึ่งเป็นสารพิษต่อไตที่รู้จักกันดีเมื่อแคดเมียมเข้าสู่ร่างกายแล้ว มันจะไม่ออกไปง่ายๆ มันจะสะสมในไต และทำลายความสามารถในการกรองเลือด ควบคุมความดันโลหิต และรักษาสมดุลของแร่ธาตุอย่างช้าๆ หากคุณเป็นผู้สูงวัยที่มีการทำงานของไตคาบเส้น สิ่งนี้อาจผลักดันให้คุณเข้าสู่ภาวะที่รุนแรงขึ้นได้อย่างเงียบๆ โดยที่คุณไม่รู้ตัวและนี่คืออีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เพื่อนร่วมงานของหมอ หลายคนประหลาดใจ หอยเชลล์มีกรดไขมันโอเมก้าสามต่ำอย่างไม่น่าเชื่อ ในขณะที่ผู้คนกินมันโดยคิดว่าจะได้รับประโยชน์ต่อสมองและหัวใจ แต่หอยเชลล์หนึ่งร้อย กรัมมีเอปาและดาห้ารวมกันน้อยกว่าในคุปท้ายสามสิบ มิลลิกรัม นั่นเป็นเพียงเศษเสี้ยวเล็กๆของสิ่งที่คุณจะได้รับจากปลาทะเลน้ำลึก หรือหอยนางรมในปริมาณเท่ากัน ดังนั้นสรุปก็คือไม่ใช่อาหารทะเลทุกชนิดจะเหมือนกัน โดยเฉพาะสำหรับผู้ชายอายุเกิน หกสิบ ปี กุ้งสามารถเพิ่มคอเลสเตอรอลและกระตุ้นการตอบสนองของภูมิคุ้มกันได้อย่างเงียบๆปูอัดทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้น ท่วมระบบของคุณด้วยเกลือ และแทบไม่มีคุณค่าทางโภชนาการเลย และหอยเชลล์แม้จะดูสวยงามบนจาน แต่ก็สามารถนำโลหะหนักเข้าสู่ระบบที่เปราะบางอยู่แล้วได้ทั้งหมดนี้ในขณะที่ไม่ได้การสนับสนุนด้านการต้านการอักเสบที่ร่างกายของคุณต้องการอย่างยิ่ง หมอรู้ว่านี่อาจฟังดูน่าท้อใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าอาหารเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของอาหารปกติของคุณ แต่ข่าวดีก็คือเมื่อคุณกำจัดอาหารที่ไม่ถูกต้องออกไป ร่างกายของคุณสามารถเริ่มฟื้นฟูได้ หลอดเลือดของคุณจะเริ่มอ่อนนุ่มลง พลังงานของคุณจะดีขึ้น ผิวของคุณจะดูดีขึ้น และความมั่นใจของคุณจะกลับคืนมา แต่นั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้น เพราะตอนนี้เรามาถึงส่วนที่ทำให้หมอมีความหวังมากที่สุด มีอาหารทะเลชนิดหนึ่งที่มักถูกลืมและถูกประเมินค่าต่ำเกินไป ซึ่งได้รับการพิสูจน์ในงานวิจัยทางคลินิกแล้ว ว่าช่วยสนับสนุนการผลิตไนตริกออกไซด์ลดการอักเสบ และแม้กระทั่งช่วยซ่อมแซมผนังด้านในที่บอบบางของหลอดเลือดแดงของคุณมันไม่เพียงแต่ดีต่อหัวใจและการไหลเวียนโลหิตของคุณเท่านั้น แต่ยังมีพลังในการจุดประกายความใกล้ชิด และฟื้นฟูสิ่งที่ลึก ซึ่งกว่าแค่สมรรถภาพทางกายอีกด้วย เรามาพูดถึงเรื่องนั้นกันต่อเลยค่ะ สัน อาหารทะเลชนิดเดียวที่สร้างการไหลเวียนโลหิตและฟื้นฟูความใกล้ชิด เมื่อหมอเจอข้อมูลงานวิจัยนี้ครั้งแรก หมอแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง พืชทะเลที่ไม่ค่อยมีใครรู้จัก มักถูกมองว่าเป็นแค่สาหร่ายทะเล แต่กลับให้ผลลัพธ์เทียบเท่ากับการรักษาด้วยยาตามใบสั่งแพทย์สำหรับเรื่องการไหลเวียนโลหิต สุขภาพข้อต่อ และใช่ค่ะแม้กระทั่งเรื่องความสัมพันธ์ใกล้ชิด แต่ข้อมูลนั้นชัดเจน และเมื่อหมอเริ่มแนะนำให้กับคนไข้ชายสูงวัย ที่กำลังมีปัญหาเรื่องการไหลเวียนเลือด พลังงาน และสำรวจภาพผลลัพธ์ที่ได้ ก็น่าทึ่งอย่างยิ่ง มาเรียกว่า สาหร่ายซีมอส ซีมอส คุณอาจเคยได้ยินในชื่อ Irish Moss Irish Moss มันไม่ได้ดูหรูหรา รสชาติก็ไม่ได้โดดเด่นอะไร แต่มันเป็นหนึ่งในอาหารทะเลที่มีสารอาหารหนาแน่นที่สุดในโลก และสิ่งที่มันทำภายในร่างกายของผู้ชายสูงวัยนั้นทรงพลังอย่างเงียบๆ สาหร่ายซีมอสมีแร่ธาตุรองมากกว่า เก้าสิบ ชนิด ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญที่ร่างกายของคุณต้องการเพื่อการทำงาน แต่ก็มักจะขาดไปเมื่อคุณอายุมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นไอโอดีนเพื่อสนับสนุนต่อมไทรอยด์ แมกนีเซียม และโพแทสเซียม เพื่อปรับสมดุลความดันโลหิต ธาตุเหล็กเพื่อพลังงาน และที่สำคัญที่สุดสำหรับการไหลเวียนโลหิต ซีมอส ให้การผสมผสานที่หายากของสารตั้งต้นคอลลาเจน ซึ่งเป็นสารอาหารที่ร่างกายของคุณใช้ ในการซ่อมแซมหลอดเลือด ผิวหนัง และเนื้อเยื่อเกี่ยวพัน แต่สิ่งที่ทำให้ซีมอสพิเศษอย่างแท้จริง คือผลกระทบต่อไนตริกออกไซด์ อย่างที่คุณอาจทราบแล้วว่าไนตริกออกไซด์เป็นสารเคมีที่หลอดเลือดของคุณผลิตขึ้น เพื่อช่วยให้หลอดเลือดผ่อนคลายและขยายตัวมันเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้การแข็งตัวของอวัยวะเพศเป็นไปได้อย่างสมบูรณ์ และมันก็เป็นสิ่งแรกที่ลดลงเมื่อเราอายุมากขึ้น การลดลงนั้นคือสิ่งที่นำไปสู่อาการมือเท้าเย็น อาการข้อติด และความรู้สึกขาดแรงขับ และความไม่ตอบสนองที่น่าหงุดหงิดในระหว่างความใกล้ชิด ซีมอสสนับสนุนการผลิตไนตริกออกไซด์ไม่ใช่แค่โดยการให้แร่ธาตุ แต่โดยการลดการอักเสบในเยื่อบุผนังหลอดเลือดแดงของคุณ เยื่อบุที่เรียกว่าเอนโดทีเลียม เอนโดทีเลียม นี้เป็นจุดที่การไหลเวียนของเลือดจะเริ่มต้นหรือล้มเหลว ลองนึกภาพว่ามันเป็นประตูสู่ระบบไหลเวียนเลือดของคุณ ถ้ามันแข็งแรงเลือดก็จะไหลเวียนได้อย่างอิสระ ถ้ามันเสียหายทุกอย่างก็จะติดขัด ซีมอสได้รับการพิสูจน์แล้วว่าช่วยปลอบประโลมและฟื้นฟูเยื่อบุนี้ผ่านเส้นใยที่ละลายน้ำได้ซึ่งเป็นเอกลักษณ์สารสารต้านอนุมูลอิสระและกรดอะมิโนที่ดูดซึมได้ง่ายอย่างโพรลีน คนไข้เก่าแก่ของหมอคนหนึ่งชื่อคุณเอนอายุ เจ็ดสิบ ปีเขาได้ลองมาทุกอย่างแล้ว ทั้งอาหารเสริม แอล อาร์จินีน การฉีดฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน หรือแม้กระทั่งยาตามใบสั่งแพทย์ แต่ผลลัพธ์ของเขาก็มักจะเป็นเพียงชั่วคราว เมื่อเรานำอาหารที่ทำลายการไหลเวียนโลหิตออกจากอาหารของเขา และเพิ่มเจลซีมอสเพียงหนึ่งช้อนชาทุกเช้าเข้าไปในกิจวัตรประจำวันของเขาเขาก็เริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆ ภายใน สอง สัปดาห์แรก พลังงานของเขากลับมา การย่อยอาหารของเขาดีขึ้น และความมั่นใจของเขาก็ตามมาติดๆตอนนี้หมอไม่ได้บอกว่าซีมอสเป็นยาวิเศษ มันไม่ใช่เวทมนต์ แต่สิ่งที่มันทำคือสนับสนุนระบบตามธรรมชาติของร่างกายคุณ ไม่ว่าจะเป็นลำไส้ หัวใจ ต่อมไทรอยด์ และหลอดเลือด ทั้งหมดในเวลาเดียวกัน และการทำงานร่วมกันนั้นสร้างผลกระทบแบบระลอกคลื่นไปทั่วทั้งสุขภาพของคุณ ซีมอสยังอุดมไปด้วยมิวซิเลต มิวซิลาด ซึ่งเป็นใยอาหารละลายน้ำคล้ายเจล ที่เคลือบและปลอบประโลมลำไส้ทำไมสิ่งนี้ถึงสำคัญ เพราะการอักเสบในลำไส้เป็นหนึ่งในสาเหตุที่พบบ่อยที่สุดแต่กลับถูกมองข้าม ซึ่งทำให้ผู้ชายสูงวัยต้องทนทุกข์โทมมันจากการดูดซึมสารอาหารที่ไม่ดี พลังงานต่ำ และแม้กระทั่งความไม่สมดุลของฮอร์โมน เมื่อลำไส้ของคุณอักเสบ ร่างกายของคุณจะพยายามอย่างหนักเพื่อดูดซึมสารอาหารที่จำเป็นในการผลิตฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และสนับสนุนสุขภาพของหลอดเลือด ซีมอสช่วยปิดผนึกและทำให้เยื่อบุลำไส้สมลง ในขณะที่ให้อาหารแก่แบคทีเรียที่มีประโยชน์ทำให้ร่างกายของคุณมีโอกาสดูดซึมสารอาหารที่คุณกินเข้าไปได้ดีขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยปรับสมดุลระดับโซเดียมและโพแทสเซียมอย่างเป็นธรรมชาติซึ่งช่วยสนับสนุนความดันโลหิตที่ดีต่อสุขภาพโดยไม่บังคับให้ระบบของคุณต้องพุ่งสูงขึ้นหรือลดลงอย่างผิดธรรมชาติเหมือนยาบางชนิดและแตกต่างจากน้ำมันปลาหรืออาหารเสริมที่ทำให้ระบบย่อยอาหารปั่นป่วนหรือทำให้คุณเรอเป็นเวลาหลายชั่วโมง ซีมอสมีความอ่อนโยนมาจากพืชและง่ายต่อการเพิ่มลงในซุปสมูทตี้ชาหรือแม้กระทั่งทานจากช้อนโดยตรงวิธีเตรียมก็เพียงแค่ล้างซีมอสแห้งให้สะอาดแช่ในน้ำสะอาดข้ามคืนแล้วนำไปปั่นจนเป็นเนื้อเจลเนียนจากนั้นทานเพียงวันละหนึ่งหรือสองช้อนโต๊ะก็เพียงพอแล้วหมอแนะนำให้หลีกเลี่ยงการต้มเพราะอาจลดสารประกอบที่ออกฤทธิ์บางชนิดได้ทำง่ายๆแล้วปล่อยให้มันทำงานสิ่งที่หมอชอบที่สุดเกี่ยวกับซีมอสคือมันไม่เพียงแต่ช่วยเรื่องการไหลเวียนโลหิตเท่านั้นแต่ยังช่วยให้คุณรู้สึกสมบูรณ์อีกครั้งการย่อยอาหารที่ดีขึ้นข้อต่อที่ยืดหยุ่นขึ้นผิวพรรณที่ดีขึ้นแม้กระทั่งอารมณ์และสมาธิที่ดีขึ้น เพราะเมื่อเลือดไหลเวียนดีและร่างกายของคุณได้รับสารอาหารทุกอย่างก็จะดีขึ้น ตั้งแต่วิธีที่คุณเคลื่อนไหวไปจนถึงความรู้สึกเมื่อคุณมองตัวเองในกระจก นี่คือสิ่งที่การเยียวยาจากภายในสู่ภายนอกเป็นจริงๆ และสำหรับผู้ชายหลายคนในวัย หกสิบ และ เจ็ดสิบ ปี นี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ที่พวกเขารู้สึกเหมือนกำลังก้าวทันความชรา แทนที่จะถูกลากไปข้างหลัง แต่นั่นไม่ใช่อาหารทะเลเพียงชนิดเดียวที่กำลังเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้ชายสูงวัย อันที่จริงยังมีอีกหนึ่งชนิดที่อุดมไปด้วยโอเมก้า สาม ที่หายาก แร่ธาตุ และสารประกอบซ่อมแซมข้อต่อตามธรรมชาติ ซึ่งกำลังแสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่น่าทึ่งในการศึกษาเกี่ยวกับความเจ็บปวด ความยืดหยุ่น และความแข็งแกร่ง และแตกต่างจากซีมอส นี่คือหอยที่มีถิ่นกำเนิดเพียงส่วนเดียวของโลก แต่ในที่สุดก็ได้รับความสนใจที่สมควรได้รับ เรามาพูดถึงเรื่องนั้นกันต่อไปค่ะ สื่อ เรื่องจริงจากคนไข้และขั้นตอนต่อไปที่นำไปปฏิบัติได้ไม่นานมานี้หมอได้นั่งคุยกับคนไข้คนหนึ่ง ชื่อคุณลือชัย อายุ เจ็ดสิบสอง ปีอดีตวิศวก เป็นคุณปู่ที่น่าภาคภูมิใจของหลาน สี่ คนเขามองมาที่หมอด้วยแววตาที่เหนื่อยล้า และพูดว่าผมแค่อยากจะรู้สึกเหมือนเป็นตัวเองอีกครั้ง ผมไม่ได้ขอประวัติหารีผมแค่อยากตื่นมาพร้อมกับพลังงาน ผมอยากรู้สึกมีชีวิตชีวากับภรรยาของผม ผมอยากรู้สึกเหมือนเป็นผู้ชายคนหนึ่ง ช่วงเวลานั้นยังคงอยู่ในใจหมอ เพราะหมอได้ยินเรื่องราวคล้ายๆกันนี้ทุกวัน และความจริงก็คือร่างกายของคุณลือชัยไม่ได้พัง มันแค่ขาดการสนับสนุนที่ถูกต้อง เราเริ่มต้นด้วยการนำอาหารทะเลที่ขัดขวางการไหลเวียนโลหิตที่เขากินมานานหลายปีออกไป ทั้งกุ้ง หอยเชลล์และปูอัด จากนั้นเราก็เพิ่มสิ่งที่ร่างกายของเขากำลังร้องขออย่างเงียบๆนั่น คือสาหร่ายซีมอส หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ หอยนางรม การดื่มน้ำสะอาด และการเคลื่อนไหวร่างกาย ไม่มีอะไรที่รุนแรง ไม่มีอะไรที่เป็นสารสังเคราะห์ แค่เชื้อเพลิงที่ถูกต้องภายในไม่กี่สัปดาห์ ความดันโลหิตของเขาก็ลดลง เขานอนหลับได้ดีขึ้น เขากลับมาที่คลินิกพร้อมรอยยิ้มอีกครั้ง ผมกลับมาแล้วครับ เขาพูด ไม่ใช่หนุ่มอายุ ยี่สิบ นะ แต่ผมกลับมาแล้ว คุณเห็นไหมคะ ว่านี่ไม่ใช่เรื่องของการไล่ตามความหนุ่มสาว แต่มันคือการฟื้นฟูการทำงาน มันคือการให้โอกาสร่างกายของคุณได้เยียวยาตัวเองตามธรรมชาติ ทีละมื้อ ทีละทางเลือก ทีละก้าว และถ้าคุณสงสัยว่ามื้ออาหารที่ช่วยเสริมการไหลเวียนโลหิตตลอดทั้งสัปดาห์หน้าตาเป็นอย่างไร อาหารที่สนับสนุนหลอดเลือดพลังงานและความใกล้ชิดของคุณ หมอมีสิ่งพิเศษเตรียมไว้ให้คุณในครั้งต่อไปค่ะ วู บทสรุปหากคุณดูมาถึงตรงนี้หมออยากจะขอบคุณไม่ใช่แค่สำหรับการรับชม แต่สำหรับการใส่ใจสุขภาพของคุณมาก พอที่จะยังคงใฝ่รู้ เพราะสิ่งที่เราพูดคุยกันในวันนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องอาหารทะเล มันคือการตื่นรู้ถึงนิสัยที่ซ่อนอยู่ที่ค่อยๆขโมยความแข็งแกร่งของคุณไป และแทนที่มันด้วยทางเลือกที่คืนความแข็งแกร่งนั้นกลับมา เราเริ่มต้นด้วยความจริงที่ไม่มีใครบอกคุณว่าการไหลเวียนโลหิตที่ไม่ดีหลังอายุ หกสิบ นั้นพบได้บ่อยกว่าที่คนส่วนใหญ่คิด และมันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องปกติ จากนั้นเราได้เปิดโปงความเสียหายที่เกิดจากอาหารทะเลทั่วไปอย่างกุ้ง ปูอัดและหอยเชลล์ซึ่งเป็นอาหารที่อาจดูไม่มีพิษภัย แต่สามารถเพิ่มคอเลสเตอรอลทำให้ลำไส้อักเสบ และขัดขวางการไหลเวียนของเลือด ในที่ที่สำคัญที่สุดได้อย่างเงียบๆจากนั้นเราก็ได้เปลี่ยนมุมมอง และมาดูที่สาหร่ายซีมอส อาหารทะเลที่ทรงพลังที่ช่วยฟื้น ฟูไนตริกออกไซด์ เยียวยา หลอดเลือด บรรเทาอาการทางระบบย่อยอาหาร และสร้างประกายไฟที่ผู้ชายหลายคนกลัวว่าจะสูญเสียไปขึ้นมาใหม่ และเราจบลงด้วยตัวอย่างจากชีวิตจริงว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆ ที่สม่ำเสมอ ช่วยให้ผู้ชายคนหนึ่งรู้สึกสมบูรณ์อีกครั้งได้อย่างไรการเดินทางนี้ไม่ใช่เรื่องของการแก้ปัญหาแบบเร่งด่วน มันคือการให้สิ่งที่ร่างกายของคุณขาดหายไป ทั้งสารอาหารออกซิเจน การเคลื่อนไหวและความเชื่อ และถ้าคุณเริ่มก้าวแรกในวันนี้ ผลลัพธ์อาจทำให้คุณประหลาดใจ คุณยังไม่แก่เกินไป ยังไม่สายเกินไปค่ะ ร่างกายของคุณยังคงจำวิธีที่จะเยียวยาตัวเองได้ มันแค่ต้องการความช่วยเหลือจากคุณ เพื่อที่จะเริ่มต้นอยู่กับหมอนะคะ ยังมีเรื่องราวดีๆ อีกมากมายรออยู่ หากข้อความนี้โดนใจคุณโปรดสละเวลาสักครู่เพื่อกดไลค์วิดีโอ แบ่งปันให้กับเพื่อนหรือคนที่คุณรักที่จำเป็นต้องได้ยิน และแสดงความคิดเห็นด้านล่างหมออ่านทุกข้อความค่ะ เรื่องราวของคุณอาจเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นลงมือทำ และหากคุณต้องการสนับสนุนช่องของเรา เพื่อให้เราสามารถสร้างเนื้อหาด้านสุขภาพที่แท้จริง ซื่อสัตย์และมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์สำหรับผู้ชายอายุเกิน หกสิบ ปีต่อไป ลองพิจารณาบริจาคเล็กๆน้อยๆ ทุกการสนับสนุนมีความหมายและมีค่ามากกว่าที่คุณคิด ขอบคุณที่อยู่ตรงนี้นะคะ